ลายมือที่พี่ตีไว้กับ HANGMAN อะตอนนั้นโจทย์คืออะไรครับพี่
ครับครับ ต้องบอกเลยว่าพี่จำเพลงไม่ได้ว่ามันไปอัดเพลงอะไรก่อนหลังเพราะว่าเพลงโตหรือเพลง Silly Fools เขาคนละสไตล์กับพี่เพลง Silly Fools เนี่ย
HANGMAN
เขาจะ
Hangman อ่า
เป็นโครงดนตรีมาบางทีมันมีคอร์ด ชุดคอร์ดแค่นั้นเองแล้วก็จังหวะประมาณนี้ groove ประมาณนี้แล้วบางทีอาจจะมีเมโลดี้ซึ่งไม่มีเนื้ออยู่แล้วเพราะว่าโตเขาแต่งเนื้อใส่ทีหลัง
ครับ
ครับ
อาจจะมีแค่คำว่าจาเนจัดเจดาดาจัดในตอนนี้บอกว่านี่เป็นท่อนฮุกท่อน A ท่อน A ก็ลงไปเลย
อ๋อ
pattern ประมาณนี้ถ้าลูกส่งที่มันเป็นเหมือนกันบ่อยๆผมจะเอาแบบนั้นนะพี่แต่อันที่แบบท่อนระหว่างห้องระหว่างอะไรเงี้ยพี่ใส่เลย อ่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างเพลงหนึ่งพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่พี่ก็นั่งคุยก่อนอัดนะบอกม่อนกูนึกถึงแบบอารมณ์แบบเพลงแปดสิบว่ะต้องมีซอย hat อันนี้เปล่า
อ่า
ซอยแต่แต่แต่ไม่ใช่ซอย hat แบบจริงหรือลองทำไมไม่ใช่มันต้องเป็นจริงหรือลองทำไมแกล้งเรากัน
อ่าที่อยากที่เคยให้ต่อกันความอ่า
นะตะ ตะ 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 แล้วต้องเปิด hat แบบ syncopate หน่อยคือเป็น hat ที่มัน ลากมานิดนึงอ่ะไม่ใช่แบบจริงหรือหลอกไป ไม่ใช่จริงจะ
อ๋อ
ลองไปฟังดู อ่าจริง
ซึบซึบโอเค
อ่าจริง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 ก็จะ feel เนี้ย